สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณปากคลองตลาดนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวงาน Bangkok design สองพันยี่สิบหก นะฮะ twenty twenty-six นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆนะฮะ ด้านในเนี่ยก็จะมีร้านขนมไทยนะฮะ มีของใช้ต่างๆขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ งานเขามีข้างบนนะฮะ เขาก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ เราต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะฮะ บันไดเลื่อนเขาก็ปิดปรับปรุงชั่วคราวนะฮะ ต้องเดินขึ้นนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนตลาดสดนะฮะ แล้วก็ศูนย์การค้าด้วยนะครับ ของขายเยอะมากนะฮะ เข้ามาด้านในก็เป็นโซนติดแอร์นะฮะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่ชั้นสามนะฮะ ขึ้นบันไดตรงนี้อีกนะครับ ก็สามารถเข้าชมได้ยาวๆจนถึงห้าทุ่มนะฮะ งานก็มีตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะฮะ ก็จะมีมุมสวยๆแบบนี้นะฮะ สามารถมาถ่ายรูปได้นะฮะ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ก็มีเหล่าบรรดาวัยรุ่นหนุ่มสาว มาถ่ายรูปกันเยอะนะฮะ โอ้โห ดอกกุหลาบนะฮะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภานะฮะ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ เขาก็จะมีเป็นหย่อมๆนะฮะ นอกจากที่ปากคลองตลาดแล้ว เขาก็ยังมีที่ พิพิธบางลำพู แล้วก็ ไปรษณีย์กลางบางรักนะครับ รวมถึงตลาดน้อยนะฮะ ก็มีดอกกุหลาบสวยๆนะฮะ สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้นะทุกคน เขาก็จะมีจุดต่างๆนะฮะ สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ แต่ว่าเวลาผมก็คงไม่เพียงพอนะฮะ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ งาน Bangkok design สองพันยี่สิบหก นะฮะ ที่ปากคลองตลาดนะฮะไปรษณีย์กลางนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ